สวัสดีครับผู้ชม วันนี้เราจะได้มาพบกับช่องน้องใหม่ ชื่อว่าสวนไทยบ้าน ซึ่งผมก็จะได้นำเสนอเรื่องราวความเป็นไปแบบบ้านๆ หรือเรื่องราวอะไรต่างๆนานาที่เกี่ยวกับเกี่ยวกับการทำสวนทำเกษตรของผม ก็ขอออกตัวไว้ก่อนเลยนะครับว่าผมเองยังไม่เก่งกับเรื่องการทำสวนทำเกษตร ต้องหาประสบการณ์อีกเยอะเลย และก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรก ที่ได้ออกกล้องก็ก็จะรู้สึกว่าติดติดพูดจาติดขัดเขินๆอยู่เลย เอาละครับ เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า คุณผู้ชมเห็นกอไผ่ไหมครับ กับต้นเงาะที่เกิดคู่กันอยู่นี้ ผมจะแพนกล้องให้ดู นี่ครับ นี่เลย เพราะว่าอะไรครับ ผมก็จะเอากอไผ่กอนี้ออก กอไผ่กอนี้นี่เป็นไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้ง ซึ่งผมก็ปลูกไว้ได้หลายปีแล้วแหละครับ เพราะว่าตอนนี้เขาก็ โตแข่งกับเงาะอยู่ ซึ่งต้องมีต้นใดต้นหนึ่งออกไป ไม่งั้นเขาก็จะบังกันอยู่ ซึ่งผมก็จะเอาต้นเงาะไว้ เพราะว่าเขากำลัง เงาะกำลังงามเลยตอนนี้ นี่ครับ ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งนี่ผมก็ปลูกไว้หลายกออยู่เหมือนกันนะ แต่กอนี้ก็ไม่ค่อยงามเท่าไหร่ก็ต้อง ตัดออก ให้เหลือพื้นที่ไว้สักหน่อยหนึ่ง เอาละครับ เริ่มกันเลย ตอนนี้ผมก็ได้ขุดเอากิ่งไผ่ออกไปแล้วนะครับ ไปกองไว้ข้างนี่แหละ ก็ปล่อยให้มันย่อยเป็นปุ๋ยไป แต่ต่อไปผมก็จะขุดเอาเง่าไผ่ออกมา เพื่อที่จะให้มันตายไปเลย ไม่ต้องทำทีเดียวให้มันเสร็จไปเลยครับ เพราะว่าถ้าปล่อยไว้นี่ เดี๋ยวต่อไปฝนตกมาใส่นี่ ก็จะมีหน่อขึ้นมา ตอนนี้ผมก็ขุดเอาเง่าไผ่ออกไปแล้วครับเอาไปกองไว้ตรงนั้น กิ่งไผ่กับใบไผ่ก็เอาไปกองไว้อยู่ใกล้กัน ให้มันเน่าเป็นปุ๋ยผุพังเป็นปุ๋ยต่อไปครับ ก็ไม่ต้องไม่ต้องไปสนใจมัน ส่วนเงาะก็ กำลังโตอยู่ด้านโน้น ถ้าจะถามว่าทำไมผมถึงผมถึงปลูกต้นไผ่กับต้นเงาะใกล้กัน ผมคิดไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่าจะเอาต้นไผ่ออกครับก็เลยปลูกเงาะไว้ ก็ให้มันโตต่อไป ครับสำหรับคลิปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ